Hello, good morning everyone. How are you today? สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนเป็นยังไงบ้างคะ I'm good. I'm good. คุณครูสบายดีนะคะ และคุณล่ะ And you? How are you? สบายดีกันไหมวันนี้วิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานของเรานะคะ เรายังคงอยู่กันในเรื่องของ clothes clothes ที่แปลว่าอะไรลูก อ่ะเสื้อผ้า เรามาทบทวนคำศัพท์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คำศัพท์คำแรกของเรา hat hat H A T hat แปลว่าอะไรลูกคะ แปลว่าอะไรคะ หมวก ถูกต้อง คำที่สองค่ะ shirt shirt ก็คือเสื้อเชิ้ตค่ะ หรือเสื้อคอปกนะคะ สะกดค่ะ S H I R T shirt ก็คือเสื้อเชิ้ตหรือเสื้อคอปกนะคะ คำต่อไปค่ะ sweater sweater S W E A T H E R sweater เสื้อกันหนาว คำต่อไปค่ะ dress dress D R E S S dress ก็คือชุด ชุดติดกันนะคะ เป็นชุดค่ะ คำต่อไป trousers trousers สังเกตให้ดี เติม s เพราะกางเกงของเรามีสองขา ถ้าเราเห็นว่าเป็นกางเกงนะลูก ต้องเติม s ทุกครั้งเพราะมีสองขานะคะ trousers T R O U S E R S trousers กางเกงขายาวค่ะ อันต่อไป socks socks ถุงเท้าค่ะ เติม s อีกแล้วเพราะมีสองข้าง S O C K S socks ถุงเท้า คำต่อไปค่ะ shoes shoes รองเท้าเติม s เพราะมีสองข้างค่ะ S H O E S shoes รองเท้า ทบทวนกันอีกแล้วนะ ทบทวนกันอีกครั้งนะลูก ต้องจำได้แล้ว เพราะเราเรียนกันมากี่คาบแล้ว ประมาณ 2 คาบแล้วนะคะลูก อ่ะ เสื้อผ้าของเราถ้าเป็นโดยรวมจะอ่านออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษว่า clothes clothes ก็คือเสื้อผ้า แต่ถ้าแยกย่อย อ่ะ ก็ถ้าเป็น shirt ก็คือเสื้อเชิ้ต sweater ก็คือเสื้อกันหนาว dress ชุด กางเกงขายาว trousers yeah เติม s ด้วยนะลูก ถุงเท้าล่ะคะ socks โอเค วันนี้นะ เราจะทำแบบฝึกหัดภาษาอังกฤษในหน้า 48 ค่ะ เปิดแบบฝึกหัดภาษาอังกฤษของเราในหน้า 48 ข้อที่ 6 ใหญ่ เขาสั่งว่าอะไรคะ มาดูพร้อมกัน เขาบอกว่า look and match look and match ก็คือให้ดูภาพค่ะลูก ดูภาพ และ match ก็คือจับคู่ อย่างเช่นตัวอย่าง คำแรกคือคำว่าอะไรคะ ครูซูมให้ดู คำแรกคือคำว่า socks socks sock แปลว่าอะไรคะ sock แปลว่า sock คือถุงเท้า sock คือถุงเท้าใช่ไหม อ่ะ sock คือถุงเท้า ดังนั้นเขาโยงไปตรงไหนคะ โยงไปที่ถุงเท้า เห็นไหม โยงมาที่ถุงเท้า เห็นไหมคะ ถุงเท้า อ่ะคำต่อไปคือคำว่าอะไรคะ คำต่อไป shirt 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 คืออะไรคะ เสื้อคอปก แสดงว่าลูกต้องโยงไปที่ตัวอักษรอะไร เมื่อกี้ socks ถุงเท้าโยงไปที่ตัวอักษร F เห็นไหมมันมีตัวอักษรอยู่ แสดงว่า shirt คือเสื้ออะไรคะ เสื้อคอปก แสดงว่าน้องต้องโยงไปที่ไหนคะ ไม่บอก A หรือเปล่า ทำกันเองนะคะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อ 7 ใหญ่ เห็นไหมข้อ 7 ใหญ่ เมื่อกี้เราดูข้อไหนไปคะ เมื่อกี้เราดูข้อ 6 คราวนี้เราดูข้อ 7 ใหญ่ค่ะ เขาบอกว่า listen and circle listen and circle listen แปลว่าอะไรล่ะคะลูก ฟังและ circle circle คือวงกลม ฟังให้ดี ฟังให้จบ เดี๋ยวครูจะมีเสียงให้นักเรียนฟัง เขาจะพูดว่า I've got I've got ก็คือนักเรียนเคยได้ยินไหม เคยได้ยินหรือเปล่าคำว่า I've got ที่แปลว่าฉันมี ที่เคยเรียนกับครูแป้งไปครูจำได้ อ่ะ นักเรียนดูข้อที่ 1 แสดงว่า audio ต้องพูดว่าอะไร
Number 1. What have you got?
I've got a sweater.
ในแผ่นเสียงเนี่ยเขาพูดว่า I've got a sweater. I've got a sweater แสดงว่าเขาพูดว่า ฉันมี เสื้อกันหนาวก็เลยวงข้อ C แต่ถ้าเขาพูดว่า I've got a dress, I've got a dress แสดงว่าข้อที่หนึ่งน้องต้องวงอะไร ต้องวงชุดสิคะ dress แปลว่าชุด อ่ะ ลองฟังข้อที่สองพร้อมๆกันค่ะแล้วเดี๋ยวครูทำข้อ 2 เป็นตัวอย่างให้อีกข้อหนึ่งได้
Number 2. What have you got?
I've got a hat.
เมื่อกี้ข้อที่สองเขาพูดว่า I've got a hat. I've got a hat แสดงว่า ฉันมีอะไรลูก ข้อที่สอง ฉันมีหมวก แสดงว่าน้องต้องวงอะไร A B หรือ C คะ ถูกต้องค่ะ วง B เลยค่ะ วง B เลยค่ะแสดงว่าตอนนี้หนูได้ไปกี่คะแนนแล้ว2คะแนนแล้วค่ะ ได้ฟรีๆไป2คะแนนแล้ว ข้อที่3ข้อที่4ข้อที่5ข้อที่6และข้อที่7น้องฟังจากแผ่นเสียง ตั้งใจฟังให้ดีนะคะ และวงให้ถูกต้องเหมือนตัวอย่าง อ่ะ อันนี้ครูวงให้เลย เดี๋ยวน้องลืม อ่ะ วงให้ดีๆนะคะ ฟังให้ดีๆ แล้วก็วงให้ถูกต้องว่าเขาพูดว่าอะไร ตั้งใจฟังนะคะ เก็บคะแนนนะคะ เก็บคะแนนการฟัง เก็บคะแนนการฟัง เราต้องฟัง แล้วทำเสร็จแล้วอย่าลืมนะคะ ส่งไปในกลุ่ม ส่วนใครที่ฟังรอบเดียวแล้วยังวงไม่ได้ ย้อนกลับมาฟังอีกรอบลูก ให้เราฟังคำศัพท์ ฟังคำศัพท์ให้ดีว่าเขาพูดว่าอะไร ว่า socks ว่า dress ว่า trouser ลูกฟังให้ดีแล้วลูกก็วงนะคะ
Practice Book, Unit 5, Exercise 7. Listen and circle.
Number 1. What have you got?
I've got a sweater.
Number 2. What have you got?
I've got a hat.
Number 3. What have you got?
I've got a dress.
Number 4. What have you got?
I've got shoes.
Number 5. What have you got?
I've got trousers.
Number 6. What have you got?
I've got a shirt.
Number 7. What have you got?
I've got socks.